เล่นกันแม่ เล่นน้ำกันแม่
ไม่เอา
มาเล่นน้ำเร็ว
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Day.
happy birthday to you. ย้อนหลังย้อนหลัง
ยังทันอยู่ในเดือนมกราคม
เอ๊
ด้วย
ครับ
คอยรักผัวเยอะๆ รักลูกเยอะๆเฮ้ยดู
นะจ๊ะ
แม่ไม่ได้มาเล่นต่อวะ
ดู
อ้าวพี่มีของขวัญให้ลูกว่ะ
อ้าวมีของขวัญด้วย
อะไร
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะไม่บอกกันเลย
อ่า
เออ
หนึ่ง
อะไรอ่ะ ดูดิ
รองเท้าใหม่
อาจจะตัว
เอาไว้ตัว
ขาดแคลนเหมือนกัน
โอ้ย
ไม่รู้อะไรอ่ะเสื้อมั้ง
กางเกง
หอมแม่ก่อนมานี่หอมแม่ก่อน พี่ตังหอมแม่ก่อน
ตามนี่เลยของ